สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับซูมไลออนนะครับ วันนี้เรามี product เข้ามานำเสนอเป็นตัว RS หนึ่งสามศูนย์สี่ นะครับ เป็นรถแทรกเตอร์เพื่อการเกษตรนะครับผม เดี๋ยวเชิญสมาชิกเข้ามาดูตัวรถนะครับผม ตอนนี้นะครับโมเดลของเราเป็นโมเดลที่ โมเดลหลักที่ใช้กันทั่วโลกนะครับ ซึ่ง ตัว RS หนึ่งสามศูนย์สี่ ตัวนี้เป็นตัวรถที่มีขนาดกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้านะครับผม ซึ่งใช้งานได้ค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์ไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ งานเกี่ยวกับภาคเกษตรเกี่ยวกับงานอ้อย การปลูกอ้อย หรือว่าเกี่ยวกับพวกรับเหมาในการดันดินนะครับผมซึ่งเรามีขนาดล้อหน้าที่ขนาดใหญ่นะครับผมตัว ล้อยางของตัว เอส หนึ่งสามศูนย์สี่ เนี่ย มีเบอร์ยางที่เป็นมาตรฐานอยู่ที่ สิบสี่จุดเก้า ขอบ ยี่สิบหก นะครับผมขยับเข้ามานะครับ เรามีตัวตะแกรงกันความร้อนอยู่ที่ของท่อไอเสียนะครับผม ป้องกันความร้อนนะครับผม เสร็จจากตัว นี้เรามีถังไฮดรอลิกที่เราติดตั้งไว้ข้างนอก ซึ่งง่ายต่อการตรวจเช็คแล้วก็การเติมนะครับผม มาดูล้อล้อหลังนะครับที่ เราค่อนข้างจะใหญ่เกือบ เท่าหัวของผมเลยครับผมซึ่งตัวขอบล้ออยู่ที่ สิบแปดจุดสี่ ขอบอยู่ที่ สามสิบแปด นะครับผมสามารถเพิ่มหน้ายางความกว้างได้อีกนิดหน่อยนะครับผมมาพร้อมกับตัว โมเดลที่สามารถต่อต่อพ่วงเป็นสี่ล้อได้นะครับผมแล้วก็มีเวทมาให้อีกสี่ก้อนนะครับผมในแต่ละข้างนะครับผมขึ้นมาดูจุดเด่นข้างหลังนะครับ จุดเด่นข้างหลังนะครับของเราจะมีไฟเตือนไฟฉุกเฉินค่อนข้างเยอะนะครับการขับขี่กลางคืนก็ปลอดภัยนะครับ ถัดลงมาจะเป็นตัวปั๊มลม ซึ่งปั๊มลมตัวนี้ ไว้ใช้งานเผื่อไปทำงานข้างนอกนะครับ ลมมีปัญหายางลมมีปัญหาเราสามารถต่อเติมได้เลยนะครับ หรือว่าตอนเช้า เราสามารถมาต่อสายเป่ากองก่อนที่จะไปทำงานได้ครับ อีกจุดหนึ่งเป็นจุดเด่นของ ตัว RS หนึ่งสามศูนย์สี่ ของเราครับ คือเราจะมีตัวต่อวาล์วครับ มีถึงสูงสุดถึงสามจุดนะครับ เราต่อมาให้เรียบร้อยแล้ว สามารถต่ออุปกรณ์ต่อพ่วงหรือว่าพวกรถยกหรืออุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการตัดหญ้าไหลทางเนี่ย เราสามารถต่อได้เลยครับผม แล้วก็สองนะครับไอตัวกระบอก ช่วยยกของเรานะครับ ติดตั้งมาจากโรงงาน ซึ่งมีขนาดใหญ่แล้วก็ใช้งานง่ายครับผม ตัวนี้ทั้งช่วยยกและช่วยกดนะครับผมทำให้การไถ หรือว่าการ ลากจูงได้ดีขึ้นนะครับผม สองแขนนะครับผมตัวอีกส่วนหนึ่งคือเป็นแขนลากของเรามีขนาดค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ตัวปรับ แขนลากปรับง่ายครับผมเป็นตัวแกนปรับ วิดีโอก็จะเป็น standard ของรถแทรกเตอร์ทั่วไปนะครับ แล้วก็จะเป็น drawbar ที่เป็นตัวลากนะครับผม ตัวลากของเราก็จะเป็น มีสองสองตัวนะครับจะมีตัวตัวยาวกับตัวสั้นครับผมตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันของตัวตัวสั้นนะครับสามารถลากจูงได้มากกว่าห้าเท่าครับของตัวขนาดรถครับผม ครับต่อไปก็เดี๋ยวเข้ามาดูตัว ตัวกรองนะครับกรองของเราจะเป็นกรองแห้งสองชั้นนะครับซึ่งเป็นกรองขนาดใหญ่แล้วก็เป็นกรองเปียกที่หล่อเลี้ยงด้วยน้ำมันจะทำให้เครื่องยนต์นะครับกันฝุ่นได้ดีขึ้นยิ่งขึ้นนะครับผมสองแล้วก็ไอตัวถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นตัว อาร์ เอส หนึ่งสามศูนย์สี่ ที่เรารีวิวอยู่ตัวเนี้ย จะมีขนาดอยู่ที่สองร้อยห้าสิบ นะครับลิตรแต่ ตอนนี้ตัวที่เราเอาเข้ามาทำตลาดตัวใหม่จะเป็นหนึ่งสามศูนย์สี่ Pro ซึ่งจะมีขนาด ถังน้ำมันที่สามร้อยลิตรนะครับผม ต่อไปก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับผม จากรีวิวด้านล่างนะครับแล้วเราเข้ามาดู ห้องเก๋งนะครับหรือว่าห้องโดยสารนะครับซึ่งสังเกตนะครับผมระยะวาง หัวแล้วก็ พื้นเนี่ยค่อนข้างจะสูง แล้วก็มี อาณาเขตที่อยู่รอบเก๋งเนี่ย กว้างขวางทำให้ ไม่อึดอัดนะครับผมแล้วก็การทำงานก็จะสะดวกสบายนะครับผม สองทัศนวิสัยที่เรานั่งตรงนี้แล้วก็มองไปดูข้างนอกครับเราจะมองเห็น ล้อแล้วก็รอยไถหรือระยะในการทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ามันมีขนาดที่ค่อนข้างสูงนะครับผมตัวแอร์นะครับ ตัวแอร์ของเราเป็นรุ่นเดียวที่อยู่ในประเทศไทยนะครับที่จะมีแอร์รอบข้างแปดตัวแล้วก็จะทำให้อากาศได้รับความเย็นโดยทั่วถึงนะครับเพราะว่าบ้านเราค่อนข้างที่จะร้อนนะครับผมสองครับมาดูอีกส่วนหนึ่งก็คือ จะเป็นพวงมาลัยพวงมาลัยตัวนี้ก็จะขับเคลื่อนด้วยระบบกึ่งอัตโนมัติเหมือนกับรถ พวงมาลัย power ครับก็จะขับเคลื่อนขับง่ายนะครับผมแล้วก็สามารถปรับได้นะครับผม ตามความถนัดหรือระยะการขับขี่ของแต่ละบุคคลนะครับผม ผม ก็จะมีหน้าปัดจอ นะครับผมก็จะเป็นจอแบบดิจิตอลนะครับผมแล้วก็จะมีวัดเรทน้ำมันความดันแล้วก็ มีแจ้งเตือนต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นความร้อนหรือว่าเผื่อรถไม่มีปัญหาต่างๆจะแจ้ง ขึ้นมาที่หน้าจอครับแล้วก็จะเป็นตัว บอกแจ้งรอบด้วยว่าถึงรอบเกี่ยวกับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันแล้วหรือยังครับก็จะแจ้งเตือนที่นี่นะครับผม มาดูที่หน้าคอนโซลนะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือซ้ายซ้ายมือส่วนส่วนหลักก็จะเป็นตัวไฟฟ้า control ไฟฟ้าเกี่ยวกับพวกแสงสว่างนะครับก็จะเป็นพวกเปิดปิดไฟฉุกเฉินไฟต่ำไฟสูงไฟเลี้ยวจะอยู่ฝั่งนี้หมด นะครับแล้วมาดูที่ฝั่งขวาฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นตัว ปัดน้ำฝนนะครับทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังครับผม ครับตัว มาดูข้างล่างนะครับด้านซ้ายสุดของเราจะเป็น ตัวคลัตช์นะครับผม ส่วนขวา นี่จะเป็นสอง สองตัวนะครับจะเป็นเบรก เบรกล็อกซ้ายล้อซ้ายกับล้อขวาแต่ปกติเราก็แนะนำให้ล็อกไว้ครับแล้วก็เหยียบทีเดียวครับผมแล้วก็จะเป็นคันเร่งครับผม ต่อไปก็จะเป็นเกียร์ครับ เกียร์เราก็จะมี เกียร์เกียร์หลักเป็น high low แล้วก็เกียร์ถอยอยู่คันเกียร์แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ ส่วนที่เป็นก้านตัวนี้ก้านแรกนะครับเป็นตัว เขาเรียกว่าคันเร่งมือครับผมถ้าสมมติว่าใช้งานพวกเกี่ยวกับเครื่องตัดหญ้าหรือว่าช็อปหญ้าครับเราสามารถกำหนดความเร็วตาม รอบ พี ดี โอ ของเครื่องจักรได้เลยโดยโดยใช้คันเร่งตัวนี้ครับผม แล้วก็หนึ่ง สอง สามก็จะไปสอดคล้องกับ พี ดี โอ อ่าตัวตัวต่อด้านข้างหลังที่ผมแจ้งว่ามันมีสามจุดนะครับอันนี้ก็เป็น control ปิดเปิดอุปกรณ์นะครับหรือว่ายก ยกหน้า ยกใบมีดกดใบมีดนะครับผม แล้วแต่เราจะ ติดตั้งนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแกนเพลา พี ดี โอ ครับผมใหญ่ก็หลักๆก็จะมีเบรกมือ สองข้างนะครับนอกนั้นก็จะไม่มีอะไรแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกสวิตช์เกี่ยวกับ โฟร์วิวแล้วก็เพลา พี ดี โอ นะครับถ้าใช้เพลา พี ดี โอ แล้วก็กดขึ้นนะครับผม แล้วก็จะเป็นตัว diff lock ล้อเผื่อตอนที่รถติดหล่มนะครับผม ข้างหลังก็ ก็จะประมาณนี้นะครับหนึ่งร้อยสามสิบซึ่งก็จะมีซันรูฟให้มีชุดเครื่องเสียงมีตัวนี้ก็จะเป็นตัวตัว control แอร์ครับโดยทั่วไปก็จะใช้เหมือนรถ ปิกอัพ ที่เป็นตัว control แอร์ทั่วไปครับผม ไปก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูหน้าห้องเครื่อง ว่าเครื่องยนต์หกสูบของเรามันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเชิญสมาชิกลงไปด้านล่างได้เลยครับ ต่อไปนะครับเราเข้ามาดูว่าตัว RS หนึ่งสามศูนย์สี่ ของเราเนี่ย ตัวเครื่องเป็นยังไงกันบ้างครับผม เปิดขึ้นมาข้างหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชุด ระบายความร้อนแล้วก็เป็นตัวแผง คอยแอร์นะครับผมซึ่งก็จะช่วยในการ ทำให้ห้องเก๋งของเราเย็นขึ้นนะครับผม สองแล้วก็เดี๋ยวอ้อมมาด้านนี้เลยครับผม ตัวเครื่องนะครับจะเป็นเครื่องของยุ้ยชัยนะครับจะเป็นตัวหกสูบเดี๋ยว ถ้าไปดูสูบต้องมาดูฝั่งนู้น <laughs> ตัวตัวตัวครับผม เครื่องนะครับจะเป็นเครื่องของยุ้ยชัยตัวหกสูบนะครับผม ตัวกรองตัวอะไรจะอยู่ข้างนอกหมดเลยซึ่งจะทำให้ง่ายต่อการสังเกตในการทำงานนะครับผมว่า ตอนเช้าเรามาตรวจเช็คว่ามันมีจุดรั่วซึมหรือเปล่าถ้ามีจุดรั่วซึมเราก็สามารถ เปลี่ยนได้จะได้ไม่เกิดปัญหาเรื้อรังนะครับผม ตัวปั๊มนะครับปั๊มขับตัวปั๊มขับเนี่ยเราจะใช้ปั๊มเป็น standard เป็นของบอสนะครับซึ่งใช้กับรถแทรกเตอร์ ตระกูลต่างๆทั่วทั่วโลกอยู่แล้วครับผมเราไม่ไม่ได้ใช้ปั๊มจีนทั่วไปอะครับ แล้วก็ ส่วนหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับเครื่องก็ไม่มีอะไรมาก ตัวเทอร์โบค่อนข้างที่จะใหญ่ ครับสำหรับสมาชิกนะครับผมท่านไหนที่ มีข้อสงสัยในเกี่ยวกับตัว Zoomlion RS หนึ่งสามศูนย์สี่ ตัวนี้ครับสามารถคอมเมนต์ข้อสงสัยไว้ข้างล่างได้นะครับหรือว่า สามารถโทรสอบถามโดยตรงได้กับเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ